ดีเจมะตูมติด covid-19 เตือนคนดังใกล้ชิด ด่วนดีเจมะตูมติดเชื้อ covid-19 หนุ่มกรรชัยเผยกลางรายการข่าวใส่ไข่ใกล้ชิดคนดังเพียบ ทั้งแต้ว พุฒ พีเค เชาเชา เปิ้ลนาคอน เมื่อวันที่ 20 มกราคม เวลา 18:50 น.มดดำคชาภาตันเจริญ พิธีกรชื่อดังเปิดเผยในรายการข่าวใส่ไข่ช่องไทยรัฐทีวี ซึ่งดำเนินรายการร่วมกับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย และผัดไทยดีใจดีดีว่า มะตูมเตชินพลอยเพชร ดารานักแสดงดีเจชื่อดัง ติดเชื้อ covid-19 ทั้งนี้หนุ่มกรรชัยได้เปิดเผยรายละเอียดว่าเมื่อวานนี้มะตูมไปตรวจร่างกาย พบว่าติดเชื้อ covid-19 ส่วนคุณแม่ของมะตูมตรวจแล้วไม่ได้ติดเชื้อแต่อย่างใด ทั้งนี้มะตูมฝากบอกด้วยว่าอยากให้คนที่ใกล้ชิดมะตูมทุกคนกักตัว โดยมะตูมบอกว่าคนที่มะตูมใกล้ชิดเมื่อวานนี้มีหลายคน อาทิแต้วณฐพร ดีเจพุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์ พีเคปิยวัฒน์เข็มเพชร ดีเจเชาเชา พี่เปิ้ลนาคอน และน่าจะมีอีกหลายคน เพราะมะตูมเจอคนเยอะมาก ดังนั้นใครที่เจอมะตูมเมื่อวานนี้ หรือก่อนหน้านี้ให้กักตัวทันที หรือไปปรึกษาหมอทันที ซึ่งดีเจมะตูมก็ได้โพสต์วิดีโอผ่านในไอจีส่วนตัวโดยให้บอกรายละเอียดไว้ว่า
สวัสดีทุกคนนะครับคือเมื่อคืนมะตูมไปตรวจโควิดมากับคุณแม่นะครับ ซึ่งผลของคุณแม่ออกมาเป็นลบ แต่ว่าผลของมะตูมเป็นบวกนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ทางโรงพยาบาลกำลังจะเอารถมานะครับ รับมะตูมไปรักษาตัวนะครับ ซึ่งที่ มะตูมต้องขอโทษด้วยที่อาจจะแบบ โทรแจ้งหรือบอกเพื่อนคนใกล้ตัวที่เจอตูมภายในระยะเวลาแบบ 14 วันได้แบบอาจจะไม่ครบก็เลยต้องขออนุญาตแจ้งผ่านทาง IG ก่อนนะครับ ยังไงก็ ขอโทษแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกมาก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ดารานิวขอเป็นกำลังใจให้ดีเจมะตูมหายป่วยจาก covid-19 ไวๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารานิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ